ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกคือเก่านะครับผม กับช่องพาชัยมงคลครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับพาชัยมงคลครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ฝนตกครับเมื่อคืนครับ เมิดคืนพี่น้องครับผม พาชัยมงคลของเฮาก็มื้อนี้อยู่ผู้เดียวครับ ก็เพื่อนๆ ก็หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานเสร็จครับ จากงานก็พากันทยอยกลับบ้านนะครับผม ก็เหลือชัยมงคลผู้เดียวนะครับ อยู่ผู้เดียวครับ เพราะว่าชัยมงคลก็ต้องรองานครับผม จนกว่างานเสร็จครับ ถึงจะได้กลับบ้านไปหาหมู่ครับผม มื้อนี้ก็เนื้อตัวสิมอมแมมจักหน่อยครับ เพราะว่าเล่นโคลนนะครับผม ตั้งแต่เช้าๆ นะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ฝนตกตลอดครับผม <laughs> มา มื้อนี้ครับผม อาหารการกินครับ โอ้ สมบูรณ์ครับพี่น้อง เบิ่งหญ้าครับผม นี่ครับ อาหารการกินนี่เพียบครับมื้อนี้ครับผม เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลังจากอยู่บ้าน ชัยมงคลก็กินแต่อ้อย กินแต่กล้วย กินแต่สับปะรดครับ อาหารเดิมๆ ครับ มื้อนี้มาพ้อหญ้าอ่อนๆ ครับ หญ้างามๆ ครับผม บ่ฮู้ว่าสิกินหมดบ่ครับ หญ้านี่หลายเกินนะครับ บรรยากาศดีครับ เฮ็ดให้ชัยมงคลของเฮาครับ บ่ฮ้อนครับมื้อนี้ ฮ่มไม้ก็หลายครับพี่น้อง มื้อนี้คงสิบ่พ้อแดดแล้วครับ เพราะว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ชัยมงคลก็คงสิกินได้หมดมื้อแหละครับผม บ่ต้องอาศัยน้ำครับ เพราะว่าอากาศชุ่มชื้นครับ ก็สิมอมแมมจักหน่อยครับผม เพราะว่าเล่นโคลนเล่นดินกันครับ อยู่คนเดียวครับพี่น้อง อาการก็สิประมาณนี้แหละครับ เป็นทรงสิเหงาๆ จักหน่อยครับ เพราะว่าตอนที่แยกจากหมู่มาครับ ก็ได้ เพิ่นได้ฮ้องหาหมู่อยู่ครับ ครางหึมๆ หาหมู่อยู่ครับ ชัยมงคลคงสิคิดฮอดหมู่นะครับ กินเร็ว กินเร็ว กินหญ้าเร็วครับ วันนี้ก็สิให้พี่น้องเอฟซีที่คิดฮอดนะครับ ได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใด ชัยมงคลอยู่ดีสบายดีบ่ครับผม ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งกันนะครับ พู้นครับผม กินหญ้าคำใหญ่ๆ เลยครับ โดนๆ ได้กินเทื่อครับ กะมื้อวันที่ 3 ครับ ก็ได้แห่งานครับ ที่วัดปู่ฤาษีนะครับ ซึ่งควาญสอนเองก็ได้ลงคลิปให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งกันแล้วนะครับเนาะ ก็คงจะเห็นกันนะครับ บ่ทันได้กลับบ้านนำหมู่หรอกครับ ถ้างานอีกก่อนครับ จักสองสามงานพู้นละ ก็ประมาณกับวันที่ 20 พู้นละครับผม พลายชัยมงคลจั่งสิได้ไปพบไปพ้อกับหมู่อีกเทื่อหนึ่งแล้วครับผม ซุ้มท่าทรายหม่องเก่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่แบบเหงาๆ ไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> เป็นความเคยชินของเขาแล้วครับผม ก็เคยอยู่ผู้เดียวอยู่ครับ แต่กี้แต่ก่อนครับ โอ้ย กินดีครับพี่น้องครับ เพิ่งมาพ้อครับ มื้อแรกครับ มื้อนี้ครับ หญ้าของแนวมักครับ เป็นอาหารธรรมชาติครับผม ที่เกิดขึ้นตามป่าครับ ตามโคกครับผม มาถืกฝนครับ มาติเฮ็ดให้เบิ่งสดชื่นครับ เขียวงามครับ อุดมสมบูรณ์ครับผม พู้นแหละครับผม จั่งใดจั่งใดก็กินบ่เบิดครับพี่น้องครับ หลายคักครับ มื้อนี้ก็จัดให้เต็มที่ไปเลยครับ อาหารการกินของพลายชัยมงคลเฮาครับผม เดี๋ยวกลับไปก็สิบ่ได้กินครับผม นี่แบบนี้ หายากนะครับ แถวบ้านบ่มี แหม ยัง เมื่อคืนก็นอนนี่ครับผม พลายชัยมงคลของเฮาครับ กินอยู่นี่นอนอยู่นี่ครับเมื่อคืนครับ อันนี้เร็ว มงคลเอ้ย มานี่ ยืนเหงาๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ย คิดฮอดหมู่บ่ ชัยมงคลเด้อ ทรงคือน้ำตาสิไหลนี่ครับผม ว่ามันไห้คิดฮอดหมู่บ่ คือจั่งใดเนี่ย <laughs> เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่อีกครับ กับช่องพลายชัยมงคลครับ เดี๋ยวจะนำเสนอคลิปดีๆ ให้พี่น้อง FC พี่น้องทุกท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งกันอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับ สวัสดีครับ